สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามแนวทางลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ vip นะครับครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกแล้วมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจากศูนย์ถึงเก้า คัดได้เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงนะครับเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับวันนี้แนวทางลาวกาชาดคงไม่ทันนะครับเพราะว่า ผมโหลดคลิปลงน่าจะไม่ทันนะครับน่าจะทันดาวโจนส์ vip ก็ต้องขอโทษสมาชิกด้วยเนาะนะครับแนวทางนะครับ วันนี้ติดงานนะครับลงแนวทางก็กว่าจะอัปโหลดวิดีโอนะครับ ก็น่าจะไม่ทันเนาะสำหรับลาวกาชาดนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับลาวกาชาดสี่ สอง ห้า หก เจ็ดวินนะครับเลขเด่นก็คือสี่กับสองเน้นให้ที่เลขสอง นะครับ เน้นให้ที่เลขสอง นะครับก็จับให้ชุดเดียวก็คือสอง หกนะครับเน้นสอง หก สามตัวก็แปด สอง หกนะครับ ส่วนดาวโจนส์ vip นะครับผมให้ที่เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับเจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง ส่วนเลขเด่นนะครับผมให้เจ็ดกับแปด เน้นในที่เลขแปดนะครับก็เจาะตามชุดวินเลยนะครับเจ็ด แปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่งแล้วก็แปด สอง ส่วนสามตัวก็ศูนย์ แปด หนึ่งหรือว่าศูนย์ แปด สอง หรือใครจะเอา เป็น หนึ่ง แปด สองก็ได้นะครับ ส่วนเลขกำลังวันวันพฤหัสนะครับคือห้ากับเจ็ดเลขสูตรกำลังวันนะครับก็คือสามกับหก นะครับสามกับหก ส่วน จับแล้วนะครับจับทั้งสี่ตัวนะครับได้ห้า เจ็ด สาม หกนะครับใครที่นำไปใช้เนาะ ก็ถือว่าแนวทางนะครับเอาไปใช้ได้หลายแนวทางนะครับสำหรับเลขกำลังวัน ท่านมีเลขเด่นหรือว่าเลขดีหรือว่าเลขของท่านเองหรือว่าจากที่ใดนะครับ ก็ลองเอามาจับ สี่ชุดนี้สี่ตัวนี้ดูนะครับสำหรับเลขกำลังวันจะก็นำไปใช้ได้ทุกแนวทางนะครับมีโอกาสเข้าทุกแนวทางนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง เดือนหนึ่งนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับกับแนวทางลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ vip และเลขกำลังวันนะครับส่วนลาวกาชาดไม่ทันผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ